ช่วงนี้หลายคน work from home ต้องทำงานจากที่บ้าน สาเหตุจากเจ้าไวรัสโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาด ไหนจะฝุ่น PM 2.5 อีก เมื่อต้องอยู่บ้านมากขึ้น จะทำยังไงที่จะประหยัดค่าน้ำ ค่าไฟ หรือพลังงานต่างๆในบ้าน เพื่อเหลือเงินออมไว้ใช้ในช่วงวิกฤตดีนะ มาดูวิธีแรกกันค่ะ ง่ายๆเลย เริ่มจากการถอดปลั๊กให้เป็นนิสัย เมื่อเลิกใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิด ปิดไฟทุกครั้งที่ออกจากห้อง นอกจากช่วยประหยัดค่าไฟแล้ว ยังป้องกันอันตรายได้อีกด้วยนะคะ 2. ใช้แอปพลิเคชัน ช่วยควบคุมการใช้ไฟฟ้าในบ้าน ช่วยให้หมดห่วงเวลาที่เราลืมปิดไฟ หรือลืมปิดแอร์ เพราะตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ตามต้องการเลยค่ะ 3. จัดบ้านโดยคำนึงถึงทิศทางแสงและทิศทางลม ทำให้บ้านได้รับแสงสว่างเพียงพอ อากาศหมุนเวียนได้เป็นอย่างดี บ้านไม่ร้อน ลดการเปิดแอร์ด้วยค่ะ 4. ใช้หลอดไฟ LED แทนหลอดไฟแบบเก่า เพราะหลอด LED กินไฟน้อยกว่าหลอดไฟแบบเก่า ช่วยประหยัดค่าไฟได้ค่ะ 5. ตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 25 องศาเซลเซียส เพราะเป็นอุณหภูมิที่เย็นพอเหมาะสำหรับอากาศบ้านเรา และช่วยประหยัดค่าไฟได้ดี หากเปิดอุณหภูมิที่ต่ำกว่านี้ก็จะกินไฟมากขึ้น นอกจากนี้ควรตั้งเวลาปิดในช่วงก่อนตื่นนอนสัก1ชั่วโมง หรือปิดแอร์ทุกครั้งที่จะไม่อยู่ในห้องเกิน1ชั่วโมง ก็จะช่วยประหยัดไฟและประหยัดพลังงานได้อีกทางค่ะ 6. ใช้พัดลมแทนเครื่องปรับอากาศ วันไหนที่อากาศเย็นหน่อย ก็ลองเปลี่ยนมาใช้พัดลมแทนเครื่องปรับอากาศดูนะคะ ช่วยประหยัดไฟไปได้อีกมากเลยค่ะ 7. ในวันที่ค่า PM 2.5 น้อย ก็ควรเปิดหน้าต่างรับลมแทนการเปิดเครื่องปรับอากาศ และทำความสะอาดมุ้งลวด หรือถอดผ้าม่านมาซักทำความสะอาด เพื่อรับแสงภายนอก เป็นการช่วยลดการเปิดไฟในบ้านได้ค่ะ 8. ซักผ้าหรือล้างจานครั้งละมากๆ เพราะช่วยประหยัดไฟ น้ำ และทรัพยากรอื่นๆ ได้มากกว่าทำครั้งละน้อยชิ้นค่ะ 9. ดูแลรถที่จอดทิ้งไว้นานๆ รถที่ไม่ได้ใช้งานหรือจอดทิ้งเอาไว้ หลายคนอาจคิดว่าไม่จำเป็นต้องดูแลอะไรมาก แต่ลืมไปหรือเปล่าคะ ว่ารถยนต์เป็นสิ่งที่เสื่อมสภาพตามกาลเวลา แม้ว่านานๆจะใช้ทีก็ตาม มาดูวิธีดูแลรถยนต์สำหรับรถที่ใช้งานน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับกันค่ะ 1. ล้างรถอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง เพื่อไม่ให้ฝุ่นและสิ่งสกปรกเกาะอยู่ที่สีรถนานเกินไป จนยากที่จะล้างออก 2. เติมลมยางให้แข็งกว่าปกติ การจอดรถทิ้งไว้นานๆ น้ำหนักที่กดทับอาจทำให้ยางเสียรูป ควรเติมลมยางให้มากกว่าปกติประมาณ 5-10 ปอนด์ เพื่อให้มีลมมากพอที่จะรักษารูปทรงของโครงสร้างยางให้เป็นปกติได้มากที่สุด 3. ถอดแบตเตอรี่ออกเพื่อไม่ให้แบตหมด เพราะถึงแม้เราจะไม่ได้เปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าไว้ แต่แบตเตอรี่ก็ยังคงมีการจ่ายกระแสไฟฟ้าไปเลี้ยงระบบในรถยนต์อยู่ 4. เช็คระดับของเหลวในเครื่องยนต์ เช่น น้ำมันเครื่อง น้ำในหม้อน้ำ เพื่อหล่อเลี้ยงชิ้นส่วนต่างๆ ไม่ให้เกิดสนิม สุดท้ายหมั่นสตาร์ทเครื่องยนต์ แม้จะไม่ค่อยใช้ แต่คุณก็ควรนำรถออกไปขับบ้างเป็นระยะทางสั้นๆ เพราะการสตาร์ทเครื่องยนต์จะทำให้เครื่องยนต์ทำงานและชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่ และในรถยนต์นั้นมีชิ้นส่วนอุปกรณ์ที่เป็นจุดหมุน เช่นระบบช่วงล่าง ลูกหมากต่างๆ ซึ่งหากปล่อยให้อยู่กับที่นานๆ อาจทำให้เกิดการสึกหรอได้ค่ะ ทั้งหมดนี้คุณก็สามารถประหยัดพลังงาน และประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยค่ะ แต่ถ้าใครเห็นว่าอากาศเย็น แล้วอยากจะประหยัดน้ำด้วยการอาบน้ำแค่วันละรอบ หรือ 2 วันครั้ง อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ช่วงนี้ต้องรักษาความสะอาดกันเป็นพิเศษ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเอง และคนรอบข้างค่ะ